ผมจะล้างรถนะครับผมจะล้างรถกับผู้ใหญ่นะครับ ร้านนี้ครับ
ล้าง
ล้างล้างได้สะอาดเลยครับ
โอ้
โอ้ยมาช่วยมึงมา
ฮะ
มาช่วยมึงมา
อ๋อฉันจ้างเธอแล้วฉันจ้างเธอ Slurpee นี่ ฉันจ้างเธอกับอะไร Slurpee หนึ่งแก้วใช่ไหม
ใช่หนึ่งแก้วสลับปี้ไงโง่
ค่าจ้างเหรอ
ใช่ค่าจ้างไหนไม่รู้หรอก
ค่าจ้างทำอะไร
ค่าจ้างคนเช็ดรถอีโง่ ไม่ใช่รถด้วยกันอีโง่ ทุกคนครับผมล้างรถเสร็จแล้วนะครับช่วยมากครับแล้วก็ช่วยแล้วก็ช่วยช่วยช่วยอูมิดูมิอูมิ
ค่าจ้างไปซื้ออะไรครับ
จะไปซื้อจะจะไปซื้อ อะไรแล้วอะไรแล้วอะไรแล้ว
Slurpee
สลับปี้ครับผม
โอเค เอาแก้วไอ้ตรงดิโง่
ให้กี่แก้วเลยกูล้างรถเลยจะตายไม่ไม่ต้องตามมา เออจัง
อร่อยไหม
เออครับ
มาลองกินดูดิ